ที่สรรพากร สวยมากค่ะ ไม่เคยเห็นสถานที่ราชการแห่งไหนที่เอาใจใส่ในการดูแลต้นไม้ได้สวยที่สรรพากรบ้านไผ่ค่ะ สวยทุกมุมค่ะ นะ คือ สวยแบบสะอาดอะค่ะ คือหัวหน้าสรรพากรที่นี่ท่านรักต้นไม้ทุกต้นเลยค่ะ รักต้นไม้แบบจริงๆค่ะ คือสวยทุกต้นเลยค่ะ สวยทุกต้นเลย สวยทุกต้นแบบสวยทุกใบเลยค่ะ นะดูสิคะ ต้นสับปะรดท่านบอกว่าต้นนี้ก็3 ปีแล้วนะคะเนี่ย คือสวยแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ ไม่ได้สวยแบบขี้ห้ายด้วยค่ะ สวยแบบสมบูรณ์ค่ะ ทั้งใบทั้งดอกค่ะสรรพากรบ้านไผ่เนี่ย ทุกต้นเลยค่ะ จากฝีมือของท่านผู้อำนวยการสรรพากรค่ะ คือสวยแบบสมบูรณ์อ่ะ ดูสิ ดูสิ เป็นคนรักต้นไม้นะคะ การจัดสวนถาดดูสิคะ ดอกตะบองเพชรเนี่ยโคตรงามเลยค่ะ ไม่เคยเห็นแบบ ดอกตะบองเพชรที่ไหนงามอย่างนี้เลยค่ะเนาะ ดูสิคะ งามงามงามสวยค่ะสวย